สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้ำฝน นภาทิพย์ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นตำมั่วแคบหมูนะคะ นี่เลยถาดเริ่มเทิมนะคะ จานใหญ่มากอันนี้80 บาทนะคะกินได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง เผ็ดแห้ง ขี้มูกย่อย
ว่าเพิ่มแคบหมู
จะเพิ่มแคบหมูนะคะ นี่ยั่วๆค่ะน่าอร่อยมากนะคะ พิกัดร้านนะคะ บ้านดอนวังเวิร์นนะคะอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ผู้ใดอยู่แถวนี้สามารถสั่งไปชิมได้นะคะ ผู้ใดขี้คร้านออกมาเขามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะในเขตสว่างแดนดินส่งฟรี แต่ว่าต้องสั่งครบ100 บาทเด้อพี่น้องค่ะจังสิส่งฟรีให้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ถึงขออนุญาตเก็บค่าบริการนะคะแต่หลายๆคนขี้คร้านมากก็สามารถสั่งในส่วนของ เจ้าหน้าที่นะคะ ส่งอาหารได้เจ้าหน้าที่แก๊ปบ่แก๊ปส่งอาหารได้นะคะมีทั่ว
ของสว่างจะมีใส่ใจเดลิเวอรี่ด้วยเนี่ย
อำเภอสว่างแดนดินนะคะมีใส่ใจเดลิเวอรี่ของอำเภอสว่างแดนดินเนาะนี่ค่ะ หอยยั่วๆสดๆเลยพี่น้องคะแซ่บมากนะคะ นี่ คนสวนคนขับรถกำลังกินยั่วๆแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้ง
แซ่บ
แซ่บเลียซบบ่
แซ่บลืมเมีย
แซ่บลืมเมีย
<laughs> มันเผ็ดไง
มาดีคักนี่
มันเผ็ด
อร่อย นี่ จะแซ่บ ยั่วๆจ้า อิ่มบ่ถาดซ้ำนี่
อิ่ม
บ่มันว่าอิ่ม
อิ่ม
นี่
ผัดหมี่แก้เผ็ด
ผัดหมี่แก้เผ็ด บ่ได้แซ่บแห้งด้วยพี่น้อง เผ็ดคัก มักแบบใดรสชาติแบบใดสั่งได้นะคะ สั่งได้ตามใจคุณ
พริก100 เม็ดด้วยนี่
พริก100 เม็ด
ดูแคบหมู
สี แซ่บแห้ง
โอ้เผ็ด เผ็ด ผัดหมี่ แก้เผ็ด 10 บาทได้เยอะ ต้องมากิน หลายๆคนเพราะว่า ได้หลาย โอ้ยสิให้
ไป
พริก100 เม็ดเพิ่นว่า
ไปบ่ชาเขียวเขาทำ
ถ้าเคี่ยวปั่น เผ็ดๆบ่ไหว หอยแครงหอยตีลังกา
หอยแครงหอยแครงเป็นหอยแบบใด
นี่ไง
เอ้าบ่ได้แข้งอยู่ป่ะ มันง่ายเด้
เด็กๆมันก็จะค้างเนี่ยเอ้า
มันเป็นหยังจังข้าง
มันถือแข้งเขาก็เลยเอิ้นหอยแครง
บ่
กับหอยคาง นี่ มากินมันกันเลย โอ้ย สิให้ ผู้ใดล่ะสั่งพริก100 เม็ดเพิ่นว่า ตายตายตาย
แซ่บคักบ่
กินได้ไหม โอ้ย เผ็ดเผ็ด คุณพ่อเขาว่าส้มตำลืมผัว เผ็ดครับ
เดี๋ยวจะลืมมันเลยที่ว่ะ
โอ้ เผ็ดลืมมันเลยทีพุ่นละ พริกเยอะๆอ่ะ โอ้ยผู้ใดมาสั่งเผ็ดกันดอกดิ เฮ้ย แซ่บ มื้อนี้หัวหน้าน้ำฝนเนาะ ใจดีเลี้ยงตำบักหุ่ง โอ้ เพราะว่าพาเพิ่นมาเฮ็ดธุระเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับท่านผู้ชมช่องน้ำฝนนภาทิพย์เนาะตอนนี้ ถ้า ผู้ติดตามครบ 10,000 ซับเนาะ จะให้หัวหน้าไปขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกผู้ใดเห็นดีเห็นงามนะคอมเมนต์ได้เลยคลิปนี้ รับรองฮา เพราะว่าเพิ่นสัญญาแล้วว่าถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 ซับ เฮ็ดหยังก็ได้ ตามคำขอ จัดมาเพิ่นว่า
1,000 ซับจังบ่
1,000 ผู้ติดตามไง 1,000 subscribe เผ็ดแฮงพี่น้อง โอ้พอก่อนสิให้